สวัสดีครับ ผมนายกุลแสงจันทร์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำจันทร์ ตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ซึ่ง ก็ได้รับงบประมาณ นะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สรุปผลการดำเนินงาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านน้ำจั้น หมู่ที่ หก ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม ชาวบ้านน้ำจั้นได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบในการพัฒนาหมู่บ้านในทุกมิติ เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างหมู่บ้านต้นแบบในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สู่ชุมชนเข้มแข็งดังนี้ หนึ่ง ด้านจิตใจและสังคม ชาวบ้านน้ำจั้นทุกคนในหมู่บ้าน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่าง ๆ ของหมู่บ้าน เช่น การประชุมหรือจัดเวทีประชาคม เพื่อแก้ไขปัญหาและเพื่อการพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งจะมีการประชุมเป็นประจำปีละ สิบสอง ครั้ง มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านเดือนละหนึ่งครั้ง
จั้น มีความรักความสามัคคีปรองดอง
ประชาชนในหมู่บ้านมีการรวมกลุ่มจัดตั้งและพัฒนาอาชีพ เช่น ออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีกองทุนสวัสดิการในชุมชน และบ้านน้ำจั้นยังมีการจัดทำระเบียบข้อบังคับในหมู่บ้านเพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านปฏิบัติตามเพื่อความสงบสุขของหมู่บ้าน
ก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน
สอง ด้านเศรษฐกิจ ประชาชนในหมู่บ้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดทำบัญชีครัวเรือน ชาวบ้านน้ำจั้นมีกิจกรรมลดรายจ่ายและสร้างรายได้ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ชาวบ้านมีการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาอาชีพและรายได้ มีกลุ่มกองทุนในหมู่บ้านทั้งสิ้น สิบ กลุ่ม มีเงินทุนหมุนเวียนในหมู่บ้าน สี่ล้านแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ด้านการเรียนรู้ ชาวบ้านน้ำจั้นมีการจัดเก็บข้อมูลของหมู่บ้าน ข้อมูล จปฐ ข้อมูล กชช สค เป็นประจำทุกปี โดยอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูลในหมู่บ้าน มีการจัดเวทีประชาคมรับรองข้อมูลในระดับหมู่บ้าน บ้านน้ำจั้นมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่บ้าน โดยได้จัดให้มีการจดบันทึกภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการรวบรวมและแยกหมวดหมู่ มีกิจกรรมสืบทอดและถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ข้อมูลต่างๆของหมู่บ้าน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่คนในและคนนอกหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่เก็บรวบรวมเมล็ดพืชพันธุ์ผัก เป็นธนาคารพันธุ์พืชผักไว้ เพื่อไว้บริการประชาชนในหมู่บ้านด้วย สี่ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บ้านน้ำจั้นมีกลุ่มองค์กรด้านสิ่งแวดล้อม คือกลุ่มผู้ใช้น้ำ และกลุ่มพิทักษ์ป่าโคกข่าว ซึ่งเป็นป่าผืนสุดท้ายของอำเภอชื่นชม โดยเชื่อมโยงเครือข่ายในระดับตำบลและระดับอำเภอ มีการใช้พลังงานทดแทน เช่น ใช้โซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำ มีการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์
ความภาคภูมิใจนะครับของของผมเองนะครับในช่วงระยะการดำรงตำแหน่งนี้ก็คือ บ่ว่าสิเป็นมีเราอยู่นอกกินในหมู่บ้านนะครับมีการปลูกผัก พืชผักสวนครัว นะครับ ผักสวนครัวมีเลี้ยงไก่ไก่พันธุ์ไข่ไปปลูกเห็ดฟางเด็กไก่สามสายเลือดนะครับเฮ็ดให้ชาวบ้านนี่มีอยู่มีกิน ลดค่าใช้จ่าย ไป ได้หลายเติบนะครับถึงแม้ว่าจะมีช่วงระยะโควิดเข้ามานะครับก็สามารถที่จะ เลี้ยงเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวตัวเองได้นะครับ
เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย